体育館です。
สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาติดตามลีกญี่ปุ่นเช่นเคยนะครับและก็คู่ที่จะมานำเสนอวันนี้
今日途中出場の今、イベリンと左側に
ก็เป็นการแข่งขันพิเศษมากๆนะครับเพราะว่าทางพิมพิชยากับทางโมเมธนัชชานะครับมาเจอกัน
があります。映っています。この勝利者インタビューが行われます。やや岡マリノが
และก็ในนัดที่ 2 วันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่วัดกันเลยนะครับว่าทางโอกายามะจะกลับมาเอาชนะเพื่อที่จะ
あったんですが、話できなかったという49% だったんですが、
เท่ากันกับทางคุโรเบะได้หรือไม่นะครับซึ่งผลการแข่งขันวันนี้ก็จบลงไปนะครับก็น่าเสียดายแทนโอกายามะนะครับที่ในเซตสุดท้ายไม่สามารถที่จะกลับมาเอาชนะได้
サーブレシーブの成功率72% というありましたが、19 分の13 と42%。セットには
ก็ถือว่าเป็นการชนะ
すべて両チーム2桁得点を取るというような
2 นัดติดต่อกันสำหรับคุโรเบะนะครับ
取り合いの展開となりました。コート上では今勝ちました。
เกมการแข่งขันของ 2 คู่นี้พิเศษยังไงนะครับอันดับ
連勝しました黒部アクアフェアリーズの選手が
1 ก็คือสาวไทยของเราทั้ง2คนนะครับมาเจอกัน
見えています。今日はセッターの安田が
ส่วนอีกเรื่องที่2นะครับทั้ง 2ทีมก็จะเป็นทีมที่อยู่ท้ายๆตารางนะครับการแข่งขันก็เลยดูกดดันทั้ง 2ทีมไปด้วยนะครับ
品川では、さあ来週ですが、岡山シーガルズはホームジップアリーナでJT との2 連戦。一方の
และอีกอย่างหนึ่งนะครับทางโอกายามะก็เล่นในบ้านนะครับซึ่งก็ต้องการชัยชนะนี้มากๆสำหรับการแข่งขันจบลงไปนะครับเราก็ได้เห็นบรรยากาศสาวไทยของเราทั้งโมเมและก็บีมนะครับที่
黒部アクアフェアリーズは愛媛県ブドウチームとの戦いを控えているというところになります。今日のこの勝利を黒部アクア勝利がホームが続きます岡山はホームのファンのためにどのような戦いができるかというのが来週
ไม่ได้แทบจะไม่ได้เจอกันเลยนะครับก่อนที่มาแข่งขันในวันนี้นะครับก็ถ่ายรูปกันสักหน่อยเพื่อที่จะ
です。岡山県笠岡市にあります笠岡総合体育館からお送りしてきました2022 23 リーグディビジョン1 体育館です。
แสดงความรักความ อบอุ่นที่เคยมีกันนะครับซ้อมให้กันมาอยู่ด้วยกันมาในทีมชาติก็ค่อนข้างนานนะครับการไปเล่นต่างแดนนี้ได้เจอกันก็ถือว่าเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยทีเดียว
今日途中出場の今、イベリンと左側にがあります。ずらっと
การแข่งขันนะครับทั้ง 2 ทีมที่แข่งในวันนี้นะครับเล่นดีมากๆเลยโอกายามะก็ขึ้นชื่อด้วยเรื่องของความเหนียวนะครับเหนียวมากๆจริงๆ
映っています。この後、勝利者インタビューが行われます。あったんですが、対はできなかったです。29
ส่วนทาง
だったんですが、
คุโรเบะนะครับก็ลงตัวมากๆซึ่งตอนนี้นะครับผู้เล่นจากตุรกีถือว่าเป็นผู้เล่นที่
サーブレシーブの成功率で利用されたというようなところもあります。
ทำฟอร์มออกมาได้อย่างโดดเด่นแล้วนะครับเข้ากับทีมได้ค่อนข้างเยอะแล้วจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่
長さも19分の13 と42%。セットにはすべて両チーム2桁得点を取るというような
คุโรเบะเองนะครับก็จะมีโอกาสชนะได้ต่อไป
取り合いの展開となりました。
สำหรับอันดับในตารางนะครับหลังจากที่คุโรเบะเอาชนะไปได้2แมตช์ในสัปดาห์นี้ทำให้ทีมนะครับขยับขึ้นแซงโอกายามะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
では今勝ちました。連勝しました黒部アクアフェアリーズが3 見えています。今日はセッターの安田が登場というところでしたがというゲームでは、
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
さあ来週ですが、岡山シーガルズはホームジップアリーナでJT との2連戦。
สำหรับผู้เล่นที่ทำสกอร์สูงสุดทั้ง2ทีมนะครับก็เป็นสาวไทยของเราไม่ว่าจะเป็นพิมพิชยาหรือว่าโมเมนะครับ
一方の黒部アクアフェアリーズは愛媛県武道チームとの戦いを控えているというところになります。
โดยที่พิมพิชยาทำไปถึง 38 คะแนนแล้วก็โมเมทำไปถึง 33 คะแนน
今日のこの勝利を黒部アクアが得られるか。ホームが続きます岡山は
รูปแบบเกมที่เล่นในวันนี้ก็ถือว่าทั้ง2 คนทำได้สุดยอดมากๆนะครับ
ホームのファンのためにどのような戦いができるかというのが来週の注目になってきそうです。
โมเมก็ตบได้แต้มพิมพิชยาก็ตบฝังเลยทีเดียวก็ถือว่าเป็นความภูมิใจและความ
岡山県笠岡市にあります笠岡総合体育館からお送りしてきました2022-23 V リーグディビジョン1 体育館です。
อบอุ่นใจที่เราได้เห็นแบบนี้นะครับก็ฝากแฟนวอลเลย์บอลนะครับที่ติดตามแล้วก็ร่วมเชียร์การแข่งขันในวีลีกเองหรือว่าในลีกตุรกีเองก็มักจะมี
今日途中出場の今、イベリンと左側にレフがずらっと
ภาพบรรยากาศและก็สิ่งสวยงามให้กับแฟนวอลเลย์บอลติดตามอยู่เสมอ
映っています。この後勝利者インタビューが行われます。
ก็อยากให้ติดตามแบบนี้ไปนานๆนะครับ เพราะว่าในปีนี้ก็จะได้ชมการแข่งขันในรายการระดับชาติอีกหลายๆรายการที่ทั้งหมดนะครับ สาวไทยของเราจะมารวมกันแล้วก็มาระเบิดความมันให้แฟนวอลเลย์บอลได้ติดตามกัน นี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ฟอร์มการเล่นในลีกนะครับ ในลีกอาชีพนี้ก็เป็นจุดที่เราจะทำให้ผลลัพธ์ในปี 2023 นี้ออกมาเป็นอย่างไร ชัชชุอรก็แน่นอนแล้วก็ครบเครื่องมากๆนะครับ รวมถึงผู้เล่นบอลเร็ว หรือว่าบีหลังที่เราเห็นนี้ก็สุดยอดจริงๆ ก็ฝากติดตามนะครับ เป็นกำลังใจกันต่อไป หลายๆคนที่ได้เห็นนะครับ วันนี้ก็เชื่อว่าก็คงจะอมยิ้มกันไป ก็ฝากแฟนติดตามนะครับ เป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร อยากจะให้กำลังใจนักกีฬาอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะครับ รวมถึงการติดตามช่องของเรานะครับ ฝากติดตามเพื่อที่จะได้รับชมคลิปดีๆนะครับ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
2022-23 V リーグディビジョン1。